สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Witchuda Channel นะคะ วันนี้ดาวจะพาเพื่อนๆมาดูไอเดียปลูกผักรอบต้นปักสีดานะคะ นี่ต้นฝรั่งที่บ้านที่ปลูกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วเรารดน้ำทุกวัน เราก็มีไอเดียนะคะว่าไหนๆก็รดน้ำแล้ว เราก็เลยมาหว่านเมล็ดผักกาด ตรงโคนต้นของต้นฝรั่งนะคะ ฝรั่งกิมจูที่ลงเอาไว้ยี่สิบกว่าต้น เราก็จะได้กินผักกาดไปด้วย นี่ค่ะ ผักกาดเล็กๆ กินกับปนกับลาบด้วยพี่น้อง พวนๆดินๆไหนๆก็ลดละ นี่ค่ะ เอาไว้เป็นไอเดียนะคะ เผื่อใครอยากจะเออขี้เกียจทำแปลงผัก ขุดพรวนๆดินตรงใต้ต้นฝรั่งนะคะ กิมจู เนี่ยค่ะ หลายต้นเลยก็หว่าน แล้วก็รดน้ำ ตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ เมล็ดนะคะ ก็ไปซื้อตลาดถูกๆค่ะ ที่ชาวบ้านเอามาขายก็สิบบาทได้ถุงเบ้อเริ่มเลย อันนี้ฝรั่งที่ปลูกเอาไว้ก็เริ่ม แตกแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ เบิ่งพี่น้อง แตกตุ่มตานี่กำลังแตกใบแตก แต่ตรงนี้ลมแรงมากๆ นี่ทุกต้นเลยนะคะ ก็จะ หว่านเมล็ดผัก นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นไอเดียนะคะ ได้รอขณะที่รอกินผลฝรั่งไปก็ ปลูกผักกินไปก่อน <laughs> ใต้โคน ต้นฝรั่งนะคะ นี่ ผักกาดบ้างเอ่ย ผักกาดหิน คนอีสานก็จะชอบกินผักกาดหินจะรสซ่าๆหน่อยนะคะ รสชาติคล้ายๆพวกวาซาบิ กินแล้วก็โล่งจมูกดีค่ะ เอาไว้กินเป็นเครื่องเคียงส้มตำ ลาบก้อยนะคะ อาหารพื้นบ้านอีสาน ถือว่าเด็ดค่ะผักกาดหิน นี่ดาก็ เป็นไอเดียนะคะ ปลูกโรยก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็ไม่เป็นไรก็ไม่ซีเรียสเนาะ ปลูกไว้กินเอง นี่ต้นนี้นิดเดียว บางต้นก็เยอะเลย เวลาเรารดน้ำมันกระจายไงคะ เมล็ดบางทีก็ไปเป็นกระจุกกระจุก เนี่ยค่ะ ฝากไว้เผื่อใครอยากจะเป็นไอเดียเอาไป ทำตามนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะงามงาม ดูแต่ละต้นก็เกิดงามเกิดดี เกิดทุกเมล็ดค่ะ เป็นเมล็ด ที่เราแบบว่าซื้อมาจากชาวบ้านมันก็จะ มันก็ดีเนาะ ไม่ได้เก็บไว้นาน เนี่ยค่ะ เอาไว้เป็นไอเดียนะคะ ใครอยากปลูกผักโดยที่แบบไม่ต้องไปขุดแปลงค่ะเพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ ก็จะมีอะไรมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ วันนี้ใครอยากกินผักปลูกง่ายๆ นี่เลย โคนต้นฝรั่งหรือต้นไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราปลูก ผลระยะยาว นี่รดทุกวันก็นี่เลย อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ